สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นำโดยรองศาสตราจารย์ดรคมสันมาลีศรีอธิการบดี พร้อมด้วยผู้บริหาร คณบดี คณาจารย์ บุคลากรของสจล.ร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน ณ ชั้นหนึ่ง อาคารหอพระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองศาสตราจารย์ ดรคมสันมาลีศรี อธิการบดี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตร แก่นักเรียนโรงเรียนสาธิตนานาชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นเกรด สิบสอง ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ณ หอประชุมใหญ่สถาบัน คณะวิศวกรรมศาสตร์ สจล.โดยในปีนี้มีนักเรียนสำเร็จการศึกษา และเข้ารับประกาศนียบัตรจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ คน โรงเรียนสาธิตนานาชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เป็นโรงเรียนสาธิตนานาชาติชั้นนำ ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมของประเทศ ที่มุ่งผลิตนักเรียนที่มีคุณภาพ เพื่อเป็นผู้นำด้านนวัตกรรม และเพื่อศึกษาต่อยังสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง รวมถึงสถาบันการศึกษาชั้นนำ ทั้งในและต่างประเทศ คณะบริหารธุรกิจ สจล.เปิดรับสมัครนักศึกษาระดับปริญญาตรี ทุกคณะทุกสาขาในสจล.เพื่อเรียนปริญญาโทล่วงหน้ากับโครงการแววนวัตกร เอ็ม บี เอ สี่บวกหนึ่ง สำหรับคุณสมบัติผู้สมัครต้องเป็นนักศึกษาชั้นปีที่ สาม เทอม สอง ในสจล.เกรดเฉลี่ยสะสม ห้า ภาคเรียนไม่น้อยกว่า สองจุดเจ็ดห้า โครงการนี้เรียนวันเสาร์อาทิตย์ไม่กระทบการเรียนปกติ เปิดรับสมัครทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ อาร์ อี จี ดอท เค เอ็ม ไอ ที แอล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ถึงวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า แปด ศูนย์ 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 ต่อ หก สาม สาม แปด โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร เปิดให้บริการออกกำลังกายในน้ำ อควาแอโรบิกส์ เพื่อฟื้นฟูร่างกาย เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและข้อต่อ ในสระธาราบำบัดที่ทันสมัย ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากทีมผู้เชี่ยวชาญ โดยให้บริการทุกวันพุธ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ที่แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟู ชั้น สอง โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ แผนกเวชศาสตร์ฟื้นฟู หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม เจ็ด หก สาม หนึ่ง สอง และ ศูนย์ สอง สาม สอง เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม สำหรับนักศึกษาบุคลากรสจล.และประชาชนทั่วไปที่อยากสอบถามข้อมูลหรือปรึกษาเรื่องสุขภาพกับทางโรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหาร สามารถสอบถามได้ทางหมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งสี่สี่แปด หรือช่องทางไลน์ที่ ไลน์ แอท เค เอ็ม ซี เอช รวมทั้งสามารถติดตามข่าวสารได้ที่ Facebook โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารค่ะ